จากไร่มันสำปะหลังแห้งแล้งสู่สวนฝรั่งกิมจูร่มรื่นที่สร้างรายได้ได้ 200,000 บาทต่อปี วันนี้เบลล่าจะพาทุกคนมาดูเส้นทางของคุณลุงวัย 65 ปี ที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสและเปลี่ยนชีวิตได้จริงที่จังหวัดชัยภูมิจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ คุณลุงวิทยาจากจังหวัดชัยภูมิ เดิมมีที่ดินอยู่ 20 ไร่ ปลูกมันสำปะหลังมาหลายปี แต่เจอสภาพอากาศที่ไม่แน่นอน ราคาตกบ่อย ทำไปเหนื่อยแต่ไม่คุ้มค่า แต่ลุงวิทยายังไม่ยอมแพ้ ลองเปลี่ยนแนวหันมาทำสวนผสมผสาน เริ่มต้นด้วยการปลูกฝรั่งกิมจู และฝรั่งสายพันธุ์น้ำผึ้งบนพื้นที่ 3 ไร่ ส่วนอีก 17 ไร่ก็แบ่งปลูกมะม่วง เงาะ มะนาว และผลไม้อื่นๆ รวมกว่า 300-400 ต้น ฝรั่งกิมจูของคุณลุง ลูกกลมเนื้อขาวกรอบหวาน ขนาดพอดีกำปั้น ลูกค้าติดใจมาก เก็บได้ครั้งละ 100-200 กิโลกรัม ขายหน้าสวน 3 กิโลกรัมร้อยหรือกิโลกรัมละ 35 บาท ขายดีจนไม่พอขายต้องจองล่วงหน้า รายได้ต่อรอบ 6,000-7,000 บาท รวมทั้งปีทำรายได้เกินกว่า 200,000 บาทเลยทีเดียว เคยมีพ่อค้ามาขอเหมาสวนในราคาที่สูงกว่าเดิมเท่าตัว แต่ลุงก็ไม่ยอมขาย เพราะยังมีลูกค้าประจำในหมู่บ้านที่สั่งจองฝรั่งกันล่วงหน้า นี่แหละคือข้อดีของการทำเกษตรที่เชื่อมโยงกับชุมชน มีตลาดอยู่ใกล้บ้าน ไม่ต้องพึ่งพาคนกลาง ตอนนี้สวนของลุงเข้าสู่ปีที่ 6 แล้ว กำลังจะวางแผนขยายพื้นที่ปลูกเพิ่ม เพราะตลาดยังต้องการอีกมาก คุณลุงยังบอกอีกว่า ใครที่สนใจอยากทำสวนฝรั่งแบบนี้ คุณลุงยินดีให้คำปรึกษาฟรี จากคนทำไร่ที่เคยขาดทุนสู่เจ้าของสวนผลไม้ที่ได้รายได้มั่นคงทุกปี เรื่องราวของคุณลุงอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนกล้าที่จะลองเปลี่ยน แล้วคุณล่ะคิดว่าที่ดินของคุณเหมาะกับการปลูกอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปที่ไหนของหมู่ประเทศ อย่าลืมกดติดตาม TV5HD ONLINE ไว้ด้วยนะคะ